ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ศูนย์ซ่อมสร้างชุมชนที่นี่เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่จะมาเติมเต็มคุณภาพชีวิตประชาชนในกลุ่มคนพิการผู้สูงอายุและผู้ติดเตียง และผู้ป่วยรอการฟื้นฟู โดยจะเป็นสถานที่ซ่อมบำรุงกายอุปกรณ์มีเจ้าหน้าที่ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพพร้อมปฏิบัติงาน ศูนย์ซ่อมสร้างชุมชนโดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพจังหวัดสงขลาโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ให้บริการซ่อมประสานงานและรับบริจาคกายอุปกรณ์หากเสียทางศูนย์จะซ่อมบำรุงเพื่อส่งต่อการใช้งานกับผู้พิการอื่นที่มีความต้องการต่อไป
ความสำคัญและวัตถุประสงค์ที่จะเปิดศูนย์นะครับ คือเพื่อช่วยเหลือผู้พิการและก็ผู้สูงอายุให้มีที่ซ่อมข้างกายอุปกรณ์เกี่ยวกับมายืมคืนในชีวิตประจำวันครับส่วนมากเป็นวีลแชร์เตียงแล้วก็เบาะลมครับเวลาคนมาใช้บริการทางศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ซ่อมฟรีครับการที่จะมายืมกายอุปกรณ์เช่นวีลแชร์ที่ทางศูนย์ซ่อมวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับต้องเป็นคนในพื้นที่ต้องมีบัตรผู้ป่วยหรือว่าบัตรคนพิการภายในจังหวัดสงขลาครับแล้วก็วางเงินมัดจำ500 บาทพอใช้เสร็จเอามาคืน สามารถรับเงินมัดจำกลับได้ครับ หัวใจของการบริการศูนย์ซ่อมนี่คือ ทำด้วยใจเพื่อที่จะ ช่วยเหลือผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุผู้ติดเตียงแล้วก็ปัจจัยหนึ่งคือเพื่อที่จะไม่ให้ขยะเกี่ยวกับกายอุปกรณ์ที่ว่าสามารถกลับมาใช้ใหม่เพื่อสู่สังคมได้ครับผู้ที่มาใช้บริการส่วนมากตกเดือนละประมาณ10 กว่าเคสครับมีทั้งซ่อมวีลแชร์ยืมเตียงยืมไม้ค้ำยันแล้วก็มาสอบถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันในการใช้รถวีลแชร์อะไรอย่างนี้ครับ ศูนย์นี้อบจ.ได้วางโครงการเกี่ยวกับงบประมาณกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดสงขลาเพื่อจะสร้างศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่แล้วก็ หลายๆศูนย์ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองเกี่ยวกับความต้องการของคนพิการผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ติดเตียงให้มีที่ที่จะสามารถที่ว่าเอาอุปกรณ์มาซ่อมแล้วก็มายืมคืนกายอุปกรณ์เช่นเตียงวีลแชร์แล้วก็เบาะลมแล้วก็เครื่องดูดเสมหะไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ อะไรนี้เป็นงบประมาณของอบจ.แล้วก็วางโครงสร้างร้านตัวแทนกับกองทุนฟื้นฟูครับแล้วก็จัดซื้อจัดจ้างเอามาลงที่ศูนย์ซ่อมครับโดยนักวิชาการมาจากกองทุนฟื้นฟูที่มาแนะนำว่าทางศูนย์ซ่อมวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่จะใช้อุปกรณ์ในแต่ละปีงบประมาณมีอะไรมั่งขาดเหลืออะไรมั่งครับอุปกรณ์ที่เหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็จะซื้อต่อปีหน้าเท่าไหร่ครับโดยมีงบประมาณ support มาจากกองทุนฟื้นฟูครับ ทางอบจ.ครับ ขั้นตอนแรกของการที่ว่าผู้มาใช้บริการนะครับ1ก็ลงทะเบียนก่อนครับว่าพาบัตรผู้ป่วยมาไหมสถานที่เป็นคนจังหวัดไหนแล้วก็พอทำเอกสารเสร็จปุ๊บก็เอารถเข็นมาประเมินคือว่าจุดตรงไหนเสียพอประเมินเสร็จปุ๊บก็เข้าไปเบิกชุดอุปกรณ์แล้วก็เอามาซ่อมวิเคราะห์ว่าอะไรเสียเสร็จปุ๊บก็ลงบันทึกว่าวันนี้นายอะไรอยู่จังหวัดไหนพอเสร็จปุ๊บก็ให้เขาเช็คเซ็นชื่อแล้วก็กลับบ้านเอาไปใช้ต่อครับคือมารอรับได้เลยครับถ้าพวกเย็บเบาะหรือว่า เชื่อมโครงสร้างที่ว่ามันหักอะไรก็ประมาณ3 วันถึง4 วันครับแต่ถ้าว่าเปลี่ยนลูกปืนนี่ประมาณ วันหนึ่งหรือว่าครึ่งวันครับ สุดท้ายนี้ที่ผมอยากจะฝากถึงผู้ใช้บริการที่มาศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับว่าทางบริการด้วยใจเพื่อจะซ่อมออกไปให้ อุปกรณ์ที่ว่า ทางคนพิการหรือ ผู้สูงอายุและผู้ติดเตียง ให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดครับ